พี่ก็รอฟังจากผู้ใหญ่อยู่เหมือนกันก็รอว่าจะยังไงแต่ทุกอย่างตัดเสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้วพร้อมที่จะออกอากาศแต่ว่ารอทางผู้ใหญ่ว่า จะพร้อมให้เรา ฉายเมื่อไหร่หรือผู้ใหญ่เองนั่นแหละพร้อมฉายเมื่อไหร่
เพราะกำหนดการเดิมคือเดือนพฤษภาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือเลื่อนมาโดยที่ยังไม่ทราบกำหนด
ยังไม่ทราบกำหนดเลยครับ
พี่ใหม่เรามีความ กังวลยังไงบ้างตอนนี้ ในเราในฐานะผู้กำกับ ยังแบบมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด
สำหรับกลิ่นมาลีใช่ป่ะครับก็แค่รู้สึกว่า ถ้าไม่ได้ฉายจริงๆหรืองดไปจริงๆมันเสียดายงานอีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึก เราตั้งใจทำน้องๆทุกคนตั้งใจทำก็จะเสียดาย
ใจพี่ใหม่อะค่ะตอนนี้เรารู้สึกว่าจะได้ฉายหรือไม่ได้ฉายหรือว่าเลื่อนไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าอันไหนมันเป็นทิศทางของละครเรื่องนี้มากกว่ากัน
คิดว่าได้ฉาย สำหรับผมนะอันนี้ทางผู้ใหญ่ผมไม่รู้แต่เพราะผมรู้สึกว่า ถ้าดูความตั้งใจของนักแสดงของทีมงานของสิ่งที่ออกมาเนี่ยน่าจะแบบว่าใจอ่อนให้ได้ฉายและคนดูยอมรับ ที่จะดู
ซึ่งเวลาเป็นตัวแปรสำคัญที่ของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ใหม่มองว่าแบบโอเคแล้วเรื่องนี้คนแบบว่าสารตั้งต้นมันเกิดจากข่าวคราวของโตโน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวพี่ใหม่เองเรารู้สึกยังไงบ้างเราแบบมีความเข้าใจเรื่องนี้กับของน้องหรือมีความอาจจะมียังไงมีความรู้สึกแบบ ยังไงบ้างคะพี่ใหม่
อันนี้จริงๆถ้าเป็นพี่ใหม่เองอ่ะพี่ใหม่พูดยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องแล้วเราก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้โทษใครใดๆทั้งนั้นมันเป็นเรื่องของส่วนตัวของคนนะครับ
แต่จริงๆแล้วคิดว่าถ้าสมมติว่ายังสามารถ on air ได้มันจะมีผลเสียกว่าไหมคะ
ถ้า on air ได้น่าจะ
เออณเวลานั้นอ่ะ
ณเวลานั้นใช่ไหม
ใช่
ผู้ใหญ่คิดถูก
ก็คือยังเชื่อว่าเป็นคำตัดสินที่ผู้ใหญ่น่าจะมอง
ใช่ครับใช่
พี่ใหม่มองว่าเรื่องส่วนตัวของดารา ที่ทำให้แฟนๆอาจจะไม่เปิดใจไหมคะพี่ใหม่ว่า
ก็มีส่วนแต่เหมือนอย่างที่พี่ใหม่บอกว่า บางทีเรื่องส่วนตัวของเขา แฟนคลับก็ให้แยกกันนิดโอเครู้ว่าบางอย่างถูกต้องบางอย่างไม่ถูกต้องแต่อยากจะให้แยกเรื่องส่วนตัวของน้อง
วิธีแก้มันมีอะไรได้บ้างคะพี่ใหม่การตัดออกการตัดอะไรออกอะไรเงี้ยมันช่วยได้ไหมคะหรือว่ามันไม่ได้เลย
ตัดต่อช่วยเพื่อให้ได้ออกอากาศใช่ไหม
ค่ะ
คือด้วยความที่น้องต้องเป็น ตัวหลักไม่รู้จะตัดออกยังไง
แล้วด้วยเรื่องราวก็คือแบบพระเอกเป็นคนรักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่ใหม่กลัวกระแสที่มันจะตามมาไหมคะ
ถ้าเกิดว่ามองในแง่
ที่อาจจะโดนเอฟเฟกต์อะไร
ถ้าเกิดว่ามองในแง่ของสังคมที่เขากำลังมองกันอยู่อ่ะมันก็ย่อมมีเอฟเฟกต์แหละเพราะว่าจากตัวละครที่มันรักเดียวใจเดียว รักพี่เสียดายน้อง รักสองคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่ในเรื่องตัวละครเขาก็มีเหตุผลที่ชัดเจนของเขาพี่ใหม่คิดว่ามันก็มีผลแหละครับ
เรามีการพูดคุยกับนักแสดงในเรื่องยังไงบ้างคะเพราะทุกคนก็น่าจะแบบ รออยู่
สำหรับคนอื่นๆใช่ไหมครับสำหรับคนอื่นเนี่ยก็ได้คุยบ้างก็ทุกคนเข้าใจ ลิชชี่เข้าใจ ก็รอได้ถ้าจะมีงานสักชิ้น <laughs> ให้คนดูได้ดูน้องอีกอะไรเงี้ยเพราะนั้นพี่ใหม่เชื่อว่าสักวันหนึ่งน่าจะได้ดูกัน
ได้คุยกับโตโน่บ้างไหมคะ
ยังไม่ได้คุยกับน้องเลย
ความหวังปีนี้น่าจะได้ดูไหมคะพี่ใหม่ ในมุมเรา
ยังไม่
หรือว่าเราแบบได้คุยกับผู้ใหญ่ไหมได้ถามไหม
ได้คุย
ยาน
พี่ไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่เลยแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ก็ตัดสินใจเพราะเราแค่ส่งมอบงานทุกอย่างให้เสร็จสิ้นแล้ว
ว่าอย่างเรื่องเนี้ยพี่ใหม่ก็ทุ่มเทสร้างมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้ได้ on air
ขออภัยสื่อมวลชนนิดนึงนะ
ใช่
จริงๆนอกจากเรื่องบทแล้วเห็นว่าฉากหรือว่าความแบบอลังการในฉากความเนียบอะไรมันค่อนข้างมาก
ครับขออนุญาตใช้เสียงสั้นๆตรงนี้ ขณะนี้ 19:40 นาที อีก 20 นาทีนะครับภาพยนตร์จะฉายตรงเวลานะครับ
มัน คือความอัดอั้นมาจากสิ่งที่เราเคยทำ
ภาพยนตร์จะฉายตรงเวลากรุณาท่านเข้าโรงได้เลยครับขอบคุณครับ
แล้วพอได้ทำแนวที่มัน คล้ายๆกันเข้าทางกันมันก็เลยใส่เต็มที่มันก็เลย ฉากเอย คอสตูมเอยอะไรเอย สวยงามไปหมด แล้วก็ที่หมายว่ามันมีความน่ารักมันมีความโรแมนติกอ่ะ เสียหาย ตอนนี้มันยังไม่มีความเสียหายแค่ว่ารอเวลาว่าเมื่อไหร่จะได้ออกอากาศแค่นั้นเอง
มีผลพี่ใหม่กลัวมีผลกับสปอนเซอร์ไหมสปอนเซอร์ที่จะแบบเข้ามา support ละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พี่ใหม่ไม่ทราบจริงๆเพราะมันเป็นเรื่องของการตลาดของทางผู้ใหญ่ของทางช่องเอง
location อื่น รออย่างเดียวคือรอทำได้เดียวคือรอ
ร อและอยากให้ได้ดูด้วย